ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกวันหมดอายุของใบอนุญาตขับขี่นะคะ ชนิดรถก็คือเป็นรถยนต์ค่ะ เลือกวันที่ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ หลังจากที่แม่แอมได้ลงคลิปนะคะ การแนะนำนะคะ การลงทะเบียนนะคะ และวิธีการจองคิวนะคะ ในเว็บไซต์ DLT Smart Queue ไปแล้วนะคะที่ในวันนี้นะคะ แม่แอมก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการจองคิวนะคะ เพื่อต่อใบขับขี่นะคะ ในกรณีที่ใบขับขี่ของเรานะคะ หมดอายุแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ Chrome เหมือนเดิมค่ะ ค้นหาคำว่าจองคิวทำใบขับขี่ค่ะ กดเลือกเว็บไซต์จองคิว DLT Smart Queue ค่ะ ด้านบนด้านบนเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้แล้วให้เรียบร้อยนะคะ แต่ในกรณีนะคะที่เราลืมรหัสผ่านนะคะ เราก็กดที่คำว่าลืมรหัสผ่านตัวหนังสือสีแดงได้เลยค่ะ ลองกดเข้าไปเลยค่ะ เราก็มากดเลือกที่เลขประจำตัวประชาชนกดเข้าไปเลยค่ะ ทางระบบนะคะก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะคะ โดยเราก็ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วในกรณีที่สร้างรหัสผ่านใหม่เนี่ยนะคะ รหัสผ่านใหม่เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า หก ตัวนะคะ แล้วก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะ แล้วก็ตัวอักษร A ถึง Z นะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะคะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะคะ โดยรหัสผ่านทั้งสองช่องเนี่ยจะต้องอ่า ช่องแรกนะคะ แล้วก็ช่องที่สองเนี่ยจะต้องสร้างให้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เราจะไม่ จำไม่ได้ว่ารหัสช่องแรกเนี่ยเราสร้างตัวเลขอะไรไป เราก็สามารถกดที่ รูปตานะคะ ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นรูปรหัสผ่าน เราก็สามารถมองเห็นได้ว่ารหัสผ่านทั้งช่องด้านบนแล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยเหมือนกันนะคะ เมื่อเราตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเข้าสู่ระบบกันเลยค่ะ โดยการใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หลังจากนั้นเลือกสำนักงานขนส่งค่ะ เลือกงานใบอนุญาตค่ะ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลค่ะ เลือกประเภทเข้ารับบริการนะคะ อย่างที่บอกค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ จองคิวนะคะ เพื่อต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะคะ เราก็เลือกต่ออายุใบอนุญาตขับรถค่ะ เมนูที่สองค่ะ เราก็จะมาเลือกยานพาหนะนะคะเราในวันนี้นะคะแม่แอมก็จะ แนะนำวิธีการจองโดยการที่เราจะต่อ ใบขับขี่นะคะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะเลือกเมนูที่สามค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มากรอกชนิดรถนะคะก็คือ ข้อหนึ่งนะคะรายการแรกนะคะเขาก็ทางระบบนะคะก็ให้เรากรอกข้อมูลต่อไปนี้นะคะวันหมดอายุใบอนุญาตขับขี่นะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะเราสมมุติว่ารถจักรยานยนต์ของเรานะคะจะหมดในวันที่สามสิบนะคะ เดือนเมษายนค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกวันหมดอายุของใบอนุญาตขับขี่นะคะชนิดรถก็คือเป็นรถยนต์ค่ะ เลือกวันที่ค่ะก็คือเป็นวันที่วันเดียวกันนะคะวันที่สามสิบ เดือนเมษายนค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันได้เลยค่ะหน้านี้นะคะก็เป็นประเภทงานนะคะที่เราจะเลือกทำการต่อใบอนุญาตขับรถนะคะอย่างเมนูแรกนะคะจะเป็นใบอนุญาตนะคะส่วนบุคคลนะคะการต่ออายุใบอนุญาตขับรถจากห้าปีเป็นห้าปีนะคะสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีนะคะอบรมผ่าน e-learning ก็หมายความว่าเราต้องการที่จะมาต่อใบขับขี่นะคะจากห้าปีเป็นห้าปีซึ่งบัตรใบขับขี่ของเราใบเดิมเนี่ยหมดอายุยังไม่เกินหนึ่งปีเราก็เลือกอันนี้นะคะส่วนรายการที่สองนะคะก็จะเป็นใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะการขอเปลี่ยนนะคะชนิดใบอนุญาตขับรถจากสองปีเป็นห้าปีนะคะสิ้นอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ ในอันนี้หมายความว่านะคะเราจะทำการ ต่อใบขับขี่นะคะจากสองปีคือจากเดิมของของเราเดิมเนี่ยเป็นสองปีเปลี่ยนเป็นห้าปีแต่ใบขับขี่ของเราเนี่ยหมดอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วนะคะเราก็สามารถเลือกที่หัวข้อนี้นะคะ ส่วนหัวข้อที่สามนะคะก็คือเป็นใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะการขอเปลี่ยนชนิดใบอนุญาตขับรถนะคะจากสองปีเป็นห้าปีสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีนะคะอันนี้ก็จะหมายความว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน ใบขับรถนะคะของเราจากเดิมสองปีเป็นห้าปีแต่ใบขับขี่ของเราเนี่ย สิ้นอายุไปแล้วเนี่ยยังไม่เกินหนึ่งปีเราก็เลือกที่หัวข้อนี้นะคะส่วนหัวข้อที่สี่นะคะก็จะเป็นใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจากห้าปีเป็นห้าปีขาดเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะคะอบรมผ่าน e-learning นะคะในหัวข้อนี้ก็จะหมายความว่าใบขับขี่เดิมของเรานะคะจากห้าปีเนี่ยเราก็จะต่อเป็นอีกห้าปีแต่ว่าใบขับขี่ของเราของเดิมเนี่ยหมดอายุเกินหนึ่งปีไปแล้วนะคะเราก็เลือกหัวข้อนี้ได้เลย ซึ่งในหัวข้อที่เราต้องการต่ออายุใบขับขี่เนี่ยเดิมจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีเนี่ยเราจะต้องมีการอบรมผ่านระบบ e-learning ทั้งหมดนะคะ แต่ในกรณีที่ใบอนุญาตของเราเนี่ยจากต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะคะ เราไม่ต้องทำการอบรมผ่านระบบ e-learning นะคะ อย่างในวันนี้แม่แอมนะคะก็จะยกตัวอย่างการจองคิวนะคะ เพื่อทำการต่อใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะ จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะ สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกวันและเวลาที่ต้องการเข้ารับบริการเพื่อทำการต่อใบขับขี่ได้เลยนะคะ อตอนนี้นะคะในเดือนเมษาเนี่ยก็คือมีคิวเต็มหมดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนไปดูเดือนอื่นได้เลยค่ะ พฤษภาคมก็เต็มแล้วนะคะ เดือนมิถุนายนก็เต็มค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ในสำนักงานเขตบางขุนเทียนตอนนี้นะคะ มีวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นวันพุธนะคะ มีคิวว่างอยู่ หนึ่ง คิวนะคะ เราดูเดือนต่อไปเลยค่ะ อ่า ต่อมาในเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยหากใครนะคะที่ต้องการจะเข้ารับบริการต่ออ่าทำใบขับขี่นะคะ ต่อใบขับขี่นะคะ ในสำนักงานขนส่งบางขุนเทียนนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้มีคิวว่างนะคะ เราสังเกตนะคะ จากตัวหนังสือสีเขียวด้านล่างนะคะ แล้วก็ดูที่ค่ะหมายเหตุด้านล่างค่ะ เราก็จะเข้าไปจองคิวนะคะ วันใดก็ได้ที่เราสะดวก อย่างวันนี้นะคะ แม่แอมก็จะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นวันพุธที่ สาม สิงหาคมนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดวันที่ สาม เข้ามาแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลานะคะ เราก็มาเลือกรอบนะคะ ของเวลาที่เราจะเข้ารับบริการได้เลยค่ะ ก็คือในวันที่ สาม เนี่ยรอบการเข้ารับบริการนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า รอบนะคะ ก็คือ แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็ในรอบ สิบสามนาฬิกาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเราสะดวกเวลาเวลาไหนเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ทำการจองคิวนะคะ เพื่อเข้ารับบริการต่อใบอนุญาตขับขี่ในสำนักงานขนส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็นำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ในวันที่เราจองคิว ในวันที่เรานัดไว้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ